สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาแนะนำเลเซอร์วัดระยะนะคะค่ะตัวนี้ที่นำมาค่ะจะเป็นยี่ห้อ BOSCH นะคะจะเป็นรุ่น GLM สี่พัน ค่ะค่ะสำหรับตัวนี้นะคะสามารถวัดระยะนะคะอยู่ที่ สี่สิบ เมตรนะคะค่ะจะมีความแม่นยำในการวัดระยะนะคะอยู่ที่บวกลบ สองจุดศูนย์ มิลลิเมตรค่ะค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเข้าใช้งานเลเซอร์วัดระยะ BOSCH GLM สี่พัน กันค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเข้าใช้งานเลเซอร์วัดระยะ BOSCH GLM สี่พัน กันนะคะค่ะอันดับแรกนะคะให้เรานะคะทำการเปิดเครื่องค่ะค่ะสำหรับปุ่มเปิดเครื่องนะคะจะอยู่ด้านล่างสุดนะคะที่เป็นสัญลักษณ์เครื่องหมายตัว C ตัวนี้นะคะให้เรานะคะทำการกดค้างนะคะเพื่อทำการเปิดเครื่องค่ะ ค่ะเมื่อเปิดเครื่องขึ้นมานะคะหน้าจอนะคะเขาก็จะแสดงนะคะตำแหน่งของการวัดระยะขึ้นมาให้เรานะคะค่ะโดยเลเซอร์ BOSCH GLM สี่พัน ตัวนี้นะคะจะเริ่มวัดนะคะตั้งแต่ด้านท้ายของเลเซอร์นะคะ ค่ะสำหรับที่เป็นเครื่องหมายกระพริบตัวนี้นะคะจะเป็นฟังก์ชันการวัดระยะทั่วไปค่ะค่ะโดยที่เขานะคะจะเริ่มวัดระยะนะคะตั้งแต่ศูนย์เมตรนะคะ ค่ะถัดมานะคะปุ่มสีแดงนะคะที่เป็นรูปเครื่องหมายสามเหลี่ยมตัวนี้นะคะจะเป็นปุ่มการวัดระยะค่ะ ค่ะสำหรับปุ่มบวกกับปุ่มลบตัวนี้นะคะจะเป็นการเลือกรูปแบบของการวัดระยะค่ะ ค่ะต่อมานะคะจะเป็นปุ่มฟังก์ชันค่ะค่ะสำหรับปุ่มฟังก์ชันแรกนะคะจะเป็นปุ่มฟังก์ชันการวัดระยะทั่วไปนะคะถ้าเราต้องการจะทำการวัดระยะนะคะให้เรานะคะทำการกดไปที่ปุ่มวัดระยะหนึ่งครั้งนะคะเพื่อให้ลำแสงของเลเซอร์นะคะติดขึ้นมาค่ะ ค่ะเมื่อลำแสงของเลเซอร์ติดขึ้นมาแล้วนะคะให้เรานะคะทำการเล็งตัวเลเซอร์นะคะไปยังตำแหน่งที่เราต้องการจะทำการวัดระยะนะคะค่ะเมื่อได้ตำแหน่งที่เราต้องการจะทำการวัดระยะแล้วนะคะให้เรานะคะทำการกดไปที่ปุ่มวัดระยะนะคะหนึ่งครั้งค่ะเพื่อทำการวัดระยะค่ะ ค่ะนี้นะคะตัวเครื่องนะคะเขาก็จะทำการวัดระยะออกมาให้เราค่ะอยู่ที่ สามสิบสองเซนห้ามิลค่ะ ค่ะสำหรับปุ่มฟังก์ชันถัดมานะคะจะเป็นปุ่มฟังก์ชันการวัดระยะแบบต่อเนื่องนะคะค่ะสำหรับปุ่มฟังก์ชันนี้นะคะเราสามารถเลื่อนขึ้นนะคะเลื่อนลงนะคะเพื่อหาตำแหน่ง ระยะที่เราต้องการได้นะคะค่ะโดยที่เรานะคะจะทำการกดไปที่ปุ่มวัดระยะก่อนนะคะเพื่อให้ลำแสงของเลเซอร์ติดขึ้นมานะคะ ค่ะจากนั้นนะคะเราสามารถ เลื่อนเลเซอร์ขึ้นลงนะคะเพื่อหาตำแหน่งที่เราต้องการได้ค่ะ ค่ะอันนี้นะคะเมื่อเราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะตัวเลเซอร์นะคะเขาก็จะวัดค่าระยะนะคะให้เราแบบต่อเนื่องนะคะ อันนี้นะคะเมื่อเราได้ค่าระยะที่เราต้องการแล้วนะคะให้เรานะคะทำการกดไปที่ปุ่มวัดระยะอีกหนึ่งครั้งค่ะ ค่ะเราก็จะได้ค่าระยะออกมานะคะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดเซนห้ามิลค่ะ ค่ะสำหรับปุ่มฟังก์ชันถัดมานะคะจะเป็นการคำนวณหาพื้นที่สี่เหลี่ยมนะคะค่ะโดยปุ่มฟังก์ชันนี้นะคะเขาจะให้เรานะคะทำการวัดระยะนะคะตามแนวเส้นกระพริบค่ะค่ะ อันนี้นะคะให้เราทำการกดไปที่ปุ่มวัดระยะก่อนนะคะค่ะจากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการนำตัวเลเซอร์นะคะไปวางในแนวนอนนะคะ ค่ะเมื่อเราได้แล้วนะคะให้เรานะคะทำการกดไปที่ปุ่มวัดระยะหนึ่งครั้งค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะตัวเลเซอร์นะคะเขาก็จะให้เรานะคะทำการวัดระยะนะคะในแนวเส้นกระพริบในแนวตั้งนะคะค่ะเมื่อเราทำการนำตัวเลเซอร์นะคะไปวางในแนวตั้งแล้วนะคะให้เรานะคะทำการกดไปที่ปุ่มวัดระยะอีกหนึ่งครั้งค่ะ ค่ะนี้นะคะตัวเลเซอร์นะคะเขาก็จะคำนวณเป็นค่าพื้นที่สี่เหลี่ยมออกมาให้เรานะคะค่ะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งสาม ตารางเมตรนะคะ ค่ะสำหรับปุ่มฟังก์ชันนี้นะคะก็จะเป็นการคำนวณหาพื้นที่ปริมาตรนะคะค่ะเหมือนเดิมนะคะให้เรานะคะทำการวัดระยะนะคะตามแนวเส้นกระพริบค่ะ ค่ะต่อมานะคะจะเป็นการคำนวณหาค่าความสูงทางอ้อมนะคะโดยที่เรานะคะไม่สามารถคำนวณหาค่าความสูงได้โดยตรงนะคะค่ะนี้เราก็จะทำการวัดนะคะตามแนวเส้นกระพริบเหมือนเดิมนะคะ ค่ะสำหรับ เอ็ม สอง ตัวนี้นะคะก็จะเป็นข้อมูลนะคะที่เราได้ทำการวัดไปนะคะโดยตัวเครื่องตัวนี้นะคะก็จะทำการบันทึกนะคะข้อมูลล่าสุดที่เราได้ทำการวัดระยะออกมานะคะค่ะโดยจะบันทึกนะคะได้ถึงสิบข้อมูลค่ะค่ะเราสามารถกดเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบนะคะเรียกดูข้อมูลได้นะคะค่ะหรือว่าเราต้องการจะทำการลบข้อมูลนะคะให้เรานะคะทำการกดไปที่ปุ่มเครื่องหมายตัว C นะคะตัวนี้นะคะล่างสุดนะคะอันนี้เขาก็จะทำการลบข้อมูลออกมาให้เรานะคะโดยตัวเลเซอร์วัดระยะ BOSCH GLM สี่พัน ตัวนี้นะคะสามารถวัดระยะนะคะได้สูงสุดถึง สี่สิบ เมตรนะคะค่าความแม่นยำในการวัดระยะนะคะอยู่ที่บวกลบ สองจุดศูนย์ มิลลิเมตรค่ะตัวนี้นะคะจะใช้เป็นพลังงานนะคะเป็นพลังงานถ่านค่ะใช้ถ่านขนาด สาม เอ นะคะจำนวนสองก้อนนะคะค่ะถ้าเรานะคะต้องการจะทำการปิดเครื่องนะคะให้กดไปที่ปุ่ม ที่เป็นสัญลักษณ์รูปเครื่องหมายตัว C อีกหนึ่งครั้งค่ะเพื่อทำการปิดเครื่องนะคะ ค่ะและนี่ก็เป็นวิธีการใช้งานเลเซอร์วัดระยะ BOSCH GLM สี่พัน เบื้องต้นค่ะ ค่ะสำหรับเลเซอร์วัดระยะยี่ห้อ BOSCH รุ่น GLM สี่พัน ตัวนี้นะคะค่ะราคานะคะอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะค่ะสินค้านะคะรับประกันอยู่ที่ หก เดือนนะคะค่ะถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะสนใจในตัวสินค้าค่ะสามารถแวะเข้ามาเลือกรับชมสินค้าได้นะคะที่ร้านกล้องสำรวจระยองค่ะค่ะร้านเรานะคะจะตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทค่ะอยู่ติดกับโรงแรมคามิโอแกนนะคะค่ะหรือว่าลูกค้านะคะสามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ ค่ะค่ะและสามารถ add ไลน์นะคะเข้ามาได้ค่ะที่ แอท ไซน์ อาร์ วาย ไอ เก้าเก้า ค่ะค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ